สวัสดีครับ ชื่อหนึ่งจันทร์ศรีสอนมณีฉายนะครับ เป็น CEO บริษัท Media Rap เป็นผู้จัดงาน Overcoat Music Festival ครับ ตั้งแต่เรียนจบมาก็ไปเคยทำงานที่บริษัทประกันชีวิตนะครับทำบริษัทประกันชีวิตเสร็จปุ๊บแล้วก็มาเปิดบริษัทตัวเองทำเป็นบริษัท เขาเรียกว่า Headhunter เป็นบริษัทเกี่ยวกับหาคนให้กับบริษัทต่างๆ ใช่ครับ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการทำคอนเสิร์ตเลย แล้วพอจนถึงจุดๆหนึ่งก็อยู่ดี มันเหมือนมันมีความพลิกผันแล้วกันว่าเหมือนเพื่อนอยากจะแบบว่าเฮ้ยอยากจะทำแบบนั้นแบบนี้ก็มาปรึกษาเราว่าควรเป็นยังไงดี พอทำไปทำมาก็กลายเป็นว่าอ้าวเราทำเองเพื่อนเราไม่ทำละ อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยกลับกลายเป็นจับพลัดจับผลูมาทำในวงการนี้เมื่อสัก 15-16 ปีก่อน คือต้องบอกว่าเริ่มต้นเลยที่จะจัดคอนเสิร์ตเนี่ยคือเราไปเที่ยวที่เขาค้อกันกับพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับพอไปเที่ยวกันเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่ามีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งบอกว่าเนี่ยถ้าเขาค้อมีคอนเสิร์ตเหมือนเขาใหญ่คงดี และท่านก็เลยบอกว่าลองคิดกันดูไหมว่าอยากทำอะไรที่เขาค้ออะไรอย่างเงี้ยครับต้องเล่าก่อนว่าเขาค้อสมัยก่อนเนี่ย มันคือไม่มีอะไรเลย เงียบมากเงียบสงบเซเว่นอะไรไม่มีอะไรสักอย่างรีสอร์ทก็ไม่ได้มีเยอะเหมือนทุกวันนี้ความเจริญก็ไม่ได้เข้าไปถึงตั้งแต่พอเราเริ่มทำคอนเสิร์ตมาเรื่อยๆเขาค้อก็เริ่มเจริญขึ้นทุกอย่างก็เริ่มเขาเรียกว่าบูมมากขึ้นนักท่องเที่ยวก็รู้จักเขาค้อมากขึ้นใช่ครับก็นั่นแหละครับจากการไปเที่ยวก็กลายเป็นการทำงานจนถึงณวันนี้เลยครับ คือต้องบอกว่าครั้งแรกเลยเนี่ยพอท่านบอกมาเราก็แบบ ว่ามันจะทำได้หรอไกลนะเขาค้อเนี่ยแล้วมันจะทำยังไงอะไรแบบนี้ครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขาค้อเนี่ยมีความโดดเด่นมากคือเรื่องอากาศ คือเรามองแล้วว่าถ้าเราสามารถจัดคอนเสิร์ตหรือจัดงาน music fest ดีๆที่เขาค้อได้ผมเชื่อว่าสามารถบูมได้ด้วยความที่หนึ่งเลยคนกรุงเทพก็คงอยากจะมาแล้วคนรอบข้างถ้าสมัยก่อนเมื่อ15 ปีที่แล้วเนี่ยจังหวัดรอบข้างเนี่ยไม่มีคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้เลย ไม่มีเลยเพราะเนี่ยเราก็เลยมองว่าเราลองดูก็ได้อ่ะลองสัก2 ปี 3 ปีถ้าไม่ได้ก็ค่อยเลิกกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยได้เริ่มลองทำกันดูครับปีแรกขาดทุนแน่นอนอยู่แล้วคือต้องบอกว่าตอนก่อนเข้าวงการทำ music fest จริงๆแล้วครับเราก็ทำตัว P&L เนาะไว้เบื้องต้นแล้วว่ามันขาดทุนแต่มันขาดทุน ในขณะที่ว่าเอ้ยเราไปต่อได้ในปีหน้าเพื่อที่เราอาจจะได้กำไรในปีหน้าได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบโหขาดทุนจนแบบถอนกลับตัวมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ซึ่งณวันนี้พอทำไปเรื่อยๆเนี่ยผมเลยบอกว่ามันมีกฎข้อหนึ่งถ้าคุณจะทำ music fest 2 ปีแรกขาดทุนแน่นอน ผมว่าเป็นทุก music fest ไม่ว่า music fest ใหญ่ music fest ไหนก็ตามผมว่าจะต้องโดนเหมือนกันคือ2 ปีแรกเนี่ยขาดทุนแน่นอนแล้วค่อยมาสร้างกันในปีที่3ที่4ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าคิดว่าจะเข้ามาปุ๊บแล้วมาโกยเลยทีเดียว ผมว่ายากมากถ้าไม่ได้มี connection ที่ดีจริงๆไม่ได้จัดงานที่แบบ perfect ดีจริงๆอะไรเงี้ยครับ ยากมากครับ เพราะว่าอันดับแรกเลยคือคนไม่เชื่อถือครับว่าไอ้หนุ่มนี่ใครแล้วมันจะจัดคอนเสิร์ตเขาค้อเขาค้ออยู่ตรงไหนบางคนยังถามเลยครับเพชรบูรณ์แล้วเพชรบูรณ์แล้วยังไงแล้วมันจะไปจัดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งถามว่าแต่พอดีว่าเราได้มีความรู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่บางคนที่อยู่ในวงการเราก็ใช้ให้ท่านช่วยดิวบ้างช่วยติดต่อบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนว่ารับรองว่าเฮ้ยเราจัดจริงนะเราทำจริงอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างตอนแรกเนี่ยดิวไปปุ๊บเนี่ยบางค่ายเพลงบอกไม่รู้จ่ายเงินมาเลยต้องจ่ายเต็มจำนวนด้วยเพราะว่าไม่รู้ว่าเราเป็นใคร อะไรเงี้ยครับเราก็ต้องจ่ายเงินไปก่อนอะไรเงี้ยตั้งแต่ดิวศิลปินในช่วงแรกๆแต่พอช่วงหลังเขาเข้าใจแล้วว่าเราเป็นใครอะไรยังไงก็คุยกันตามหลักการ business ทั่วไปคือผมมองว่า Overcoat Music Festival อะครับณวันนี้มันไม่ใช่แค่ Music Fest ธรรมดาละถ้าถามว่า Music Festival สมัยก่อนนะครับ ถ้าเรามองมันจะเรียกว่าเป็น outdoor concert แล้วกัน ไม่ใช่เป็น เหมือนทุกวันนี้ครับ Music Festival ที่จะอยู่ได้จะต้องมีเอกลักษณ์ จะต้องมีสิ่งที่ทำให้คนที่มาดูครับได้อะไรกลับไป ได้ประสบการณ์ที่ดีณวันนี้คอนเสิร์ตเยอะมากปีหนึ่งผมว่ามีคอนเสิร์ตเป็นร้อยๆคอนเสิร์ตใช่ไหมครับศิลปินจะดูที่คอนเสิร์ตไหนก็เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาดูที่ Overcoat แต่ถามว่าทำไมคนถึงอยากมาที่ Overcoat มันมากกว่าคำว่าการดูคอนเสิร์ตละมันคือการที่เรามาร่วมประสบการณ์ด้วยกัน การที่เขามาแล้วเขามีความสุขเขามา enjoy มาส่งท้ายปีด้วยกันมันคือเหมือนการรวมพล พรรคพวกเพื่อนฝูงที่มา enjoy ด้วยกันณสิ้นปีผมว่าอันเนี้ยคือจุดขายของ Overcoat ที่ในเรื่องของบรรยากาศเองการจัดการการดูแลและประสบการณ์ที่เขาได้รับกลับไปผมว่ามันทำให้เขามีความสุข จากแต่ก่อนเนี่ยถ้ามองจริง Music Fest มีน้อยมาก เอาว่าคอนเสิร์ตทั่วไปก็ยังไม่ได้มีเยอะมากแต่ณวันนี้เนี่ยวงการดนตรีผมว่าน่าจะเป็นยุคที่เฟื่องฟูมาก หลังจากโควิดแล้วกันครับหลังจากโควิดมันกลายเป็นว่าเหมือนมันอั้นกันมานานมันกลายเป็นว่าคอนเสิร์ตก็เยอะ ดนตรีก็เยอะงานคอนเสิร์ตเดี่ยวคอนเสิร์ตอะไรก็ตามก็เยอะไปหมดคือณวันนี้ครับในตัวคอนเสิร์ตเองอ่ะผมว่ามันเยอะแต่จะมีสักกี่งานที่จะอยู่ได้ยาวๆอันเนี้ยต้องมาดูกันเพราะว่าผมว่าณวันนี้ถ้าจะทำคอนเสิร์ตจริงๆมันจะต้องมีมากกว่าการดูศิลปิน มีมากกว่าการไปดูคอนเสิร์ตมันต้องให้ไลฟ์สไตล์ให้ชีวิตเขาได้มากกว่านั้นนะครับไม่งั้นอ่ะผมว่ามันก็เหมือนกันทุกที่ผมว่าณวันนี้คนตัดสินใจเนี่ยไม่ได้แค่เลือกเพราะคอนเสิร์ตแล้วครับแต่ต้องเลือกเพราะสิ่งที่เขาไปว่าเขาจะได้อะไรกลับมามากกว่าใช่ครับซึ่งมันคือยุคแบบเฟื่องฟูมากๆแต่ยุคเฟื่องฟูอันเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะมีฟองสบู่ที่มันจะต้องแตก แน่นอนครับอีก2ปีเนี้ยผมว่าโปรโมเตอร์ก็จะหายจากเมืองไทยไปเรื่อยๆ เพราะว่าถามว่าถ้าย้อนไปเมื่อ สักประมาณ 7-8 ปีก่อนมันเคยมีแบบนี้รอบหนึ่งที่มีงานเยอะๆ สุดท้ายก็เงียบหายไปเหมือนกัน เพราะว่าอะไรครับ life cycle มันอะเหมือนที่ผมเรียนไปว่ามันต้องอยู่ให้ได้ 2-3 ปีเป็นต้นไป ผมเชื่อว่ามันยังไงมันก็ตอนนี้กราฟมันขาขึ้นอยู่ แต่เดี๋ยวว่ามันจะต้องมีการปักหัวลงแน่นอน ผมว่าไม่เกินภายใน 2-3 ปีนี้ เพราะว่างานมันเยอะเกินไปแล้วครับ แล้วก็ คนเขาเรียกว่า supply เยอะแต่ demand มันเท่าเดิม ถูกไหมครับ คนก็ต้องแย่งกันแย่งกันแย่งกันอ่ะอย่างงาน Overcoat Music Fest เองเนี่ยเป็นงานที่อยู่มานานถามว่ายังเหนื่อยไหมยังเหนื่อย ในการที่จะต้องไปแย่งกับลูกค้าคนอื่น ให้ลูกค้ามางานเรา ผมแบ่งเป็น 2 อย่างแล้วกัน แบ่งเป็นไทยกับแบ่งเป็นเทศนะครับ ถ้าต่างประเทศเนี่ยถ้าณวันนี้เราก็จะมองว่าคอนเสิร์ต EDM ลงบ้านเราเยอะมาก เพราะว่าเขามองว่าบ้านเราเนี่ยเป็น land of แบบเหมือนแบบเป็นแหล่งรวมนักท่องเที่ยวอยู่แล้วที่จะมาเที่ยวกัน ค่าใช้จ่ายค่าครองชีพก็ไม่ได้สูงมากถูกไหมครับ ส่วนถ้าย้ายกลับมาเป็นฝั่งไทย ฝั่งไทยเนี่ย ถ้าสังเกตเลยณวันนี้โปรโมเตอร์ใหม่ๆผุดขึ้นเยอะมาก เพราะผมมองว่าเขาเห็นโอกาสบางอย่างว่าเฮ้ยทำคอนเสิร์ตมันไม่ยากเหมือนสมัยก่อน ทำคอนเสิร์ตสมัยนี้มันง่าย ในการโปรโมทในการทำทุกอย่างมันง่ายมากถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันยังมีความรายละเอียดที่มันเล็กน้อยอีกเยอะมากถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดการคนที่ไม่เคยการจัดการมาก่อน ไม่ทราบหรอกแม้กระทั่ง จะดูแลห้องน้ำในงานให้มันดีมันต้องทำยังไงถูกไหมครับตั้งแต่คนขับรถมาไม่ให้รถติด ให้จอดรถสะดวก ให้มันเป็นเขาเรียกว่า flow ทุกอย่างนะครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่มันจะต้อง ใช้เวลาและต้องมีประสบการณ์พอสมควร เพราะเนี่ยคนเหล่านี้ที่ไม่เคยทำก็อาจจะมองว่ามันง่าย ไม่ได้เห็น detail อะไรเขาผุดกันขึ้นมาผุดกันขึ้นมา จนถึงวันหนึ่งทำไปทำมา ขาดทุน ก็จะเริ่มรู้สึกว่าไม่ใช่ละเลิกดีกว่า อะไรเงี้ยครับผมว่ามันก็จะวน loop อย่างเงี้ยคนใหม่ก็จะขึ้นมาคนใหม่ก็จะขึ้นมา มันเยอะเกินแล้วครับ <laughs> มันเยอะเกินคือเหมือนที่ผมเรียนครับว่า supply มันโดดขึ้นแบบเยอะมากๆ และ demand มันมีเท่าเดิมกับลดลงถูกไหมครับคนดูมันมีเท่าเดิมกับลดลง แปลว่าก็ต้องกระจายกันไป แปลว่างานไหนที่รักษาฐาน base ฐานแฟนตัวเองได้ งานนั้นก็จะอยู่ได้ งานไหนที่รักษาฐานแฟนตัวเองไม่ได้ งานนั้นก็ไม่มีทางอยู่ได้ ผมเชื่อว่าถ้า Overcoat ครับขายแค่ดนตรีอย่างเดียวเหมือนงานอื่นๆ ผมว่าก็ไม่น่าจะอยู่ได้นานถึงขั้น 15 ปีแล้ว แต่ณวันนี้ Overcoat อ่ะผมว่าสิ่งที่คนที่เขามาสิ่งที่เขาได้กลับไปมากกว่า การที่ได้นั่งดูดนตรี คือผมว่าคือความสุขที่เขาได้มาร่วมงาน ได้ประสบการณ์ที่ได้มาร่วมงานกับบรรยากาศดีๆ อากาศมันดีสบายๆสถานที่ก็สวย ทุกอย่างก็เขาเรียกว่ามันเหมาะสำหรับการที่จะมาพักผ่อน มามีความสุขมาชิลกันนะครับซึ่ง 15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือมันเหมือนเป็นสิ่งที่ คนมาเที่ยวกันจนกลายเป็นเหมือนว่า วัฒนธรรมของจังหวัดเพชรบูรณ์ไปละว่าเฮ้ยต้นเดือนธันวานะจะต้องมี Overcoat Music Festival ซึ่งจะเป็นงานที่รวมคนเพชรบูรณ์คนพิษณุโลกคนรอบๆนครสวรรค์ขอนแก่นหรือก็ตามที่จะมาเที่ยวงานนี้กันผมมองว่า Overcoat Music Festival เองเนี่ยน่าจะเป็นงานที่ไว้ดีลำดับต้นๆของเมืองไทยนะครับเพราะเป็นงานที่คุณสามารถที่จะพกถุงนอนมานอนพกฟูกมานอนพกหมอนมาพกผ้านวมมาห่มนอนกันอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมว่าไม่ค่อยได้เห็นไวบ์เหล่านี้ในงานอื่นๆงานต่างๆมันก็เลยกลายเป็นจุดศูนย์รวมแห่งความสุขมากกว่าผมว่าทุกคนมาครับไม่ได้เน้นเลยว่าเฮ้ยอยากมาดูเจฟซาเตอร์นะอยากมาดูนนทนนท์นะ แต่มาเพราะว่าก็โอเวอร์โค้ดอ่ะก็ต้องมา ผมว่าอันเนี้ยคือสิ่งสำคัญมากกว่าที่ว่า ศิลปินจะเป็นใครจะเมื่อไหร่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าต้องดูว่าเขาได้อะไรกลับไปจากการที่เขามางานเรามากกว่าคืออย่างน้อยเขามาถึงครับกลับไปเขาต้องมีรอยยิ้มและมีความสุขถูกไหมครับ ดนตรีเลิกเล่นแต่รอยยิ้มและความสุขมันต้องจำได้มันคือมันต้องมีความสุขอยู่นะตรงนั้น คือผมมองภาพว่า Overcoat อ่ะ ผมไม่รู้นะว่ามันจะอยู่ได้กี่ปีคือเราตอบไม่ได้หรอกว่ามันจะอยู่ได้กี่ปีวันหนึ่งผมจะทำหรือวันหนึ่งผมจะไม่ได้ทำก็ตามแต่ผมมองว่า Overcoat เนี่ยผมยังอยากให้เป็นงานที่เขาเรียกว่าคนดูได้ประสบการณ์ได้ไวบ์ดีๆและอยู่ในใจคนดูไปตลอดมากกว่า คือณวันนี้ครับ Music Fest มันผุดขึ้นมาเยอะมากเหมือนที่เราคุยกันตั้งแต่แรกถูกไหมครับแต่ด้วย Overcoat เองอ่ะ ผมมองว่าอนาคตปีที่ 20 ปีที่ 25 ธีมอะไรไม่รู้ศิลปินจะเป็นใครเราไม่รู้แต่สิ่งที่ยังจะต้องคงอยู่เหมือนเดิมก็คือในเรื่องของไว้และความรู้สึกดีๆของคนดูมากกว่าเรายังอยากให้มันยังอยู่ในใจคนดู คือผมมองภาพนี้ครับพี่ณวันนี้คนขับรถมาดูงานเรา เป็น100กิโล200กิโลเพื่อมาเที่ยวงาน Overcoat ทุกคนอยากมาสัมผัสกับบรรยากาศดีๆสัมผัสกับไวท์ดีๆความชิลภายในงานซึ่งเราอยากจะคงจุดเด่นของเราอะตรงนี้ไว้ถูกไหมครับผมอยากเห็นรุ่นคนที่มาปีแรกๆปีที่2ปีที่3นะวันนี้พาลูกมาเที่ยวนะเฮ้ยเนี่ยพ่อเคยมาเที่ยวงานนี้ตั้งแต่สมัย10ปี10กว่าปีก่อนผมอยากให้มันเป็นสัญลักษณ์หน้าหนาวของคนไทยที่ว่าพอถึงหน้าหนาวคนก็ต้องคิดถึงคำว่า Overcoat Music Festival สิ่งที่มันท้าทายเลยคือเราต้องการพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมครับปีที่แล้วเราโดน complain เรื่องอะไรเราก็ต้องการที่อยากพัฒนาให้มันดีขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อที่ทำให้คนดูมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆ เราพยายามพัฒนาตั้งแต่ว่าการที่คุณต้องเดินทางมาถึงณที่จัดงานหนึ่งเลยคือเราประสานทั้งการเมืองราชการเรื่องรถต้องไม่ติดนะต้องมีตำรวจคอยดูแลนะที่จอดรถต้องพอมีคนคอยดูแล เดินเข้างานมาไม่ไกลต่อคิวไม่ยาวsecurity ต้องดีให้อยู่ให้ดีมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับ คือผมว่าตรงเนี้ยมันคือสิ่งที่เราต้องมาปรับปรุงและพัฒนาไปเรื่อยๆ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่คนมาอยู่ในงานแล้วเขาต้องมีความสุขและปลอดภัย เพราะเนี่ยในเรื่องของ security การดูแลทุกอย่างต้องพร้อม ต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัย อย่างงาน Overcoat Music Festival อะครับ เป็นงานที่ Family พาลูกๆ เด็กๆ เล็ก ๆ มาเที่ยวกันในงานเยอะแยะมากมาย ถามว่าถ้าพ่อแม่ไม่รู้สึกว่าปลอดภัยคงไม่กล้าที่จะพาน้องๆมาเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เพราะว่าเป็นงานที่ เขาเรียกว่าไม่เคยมีตีกัน ไม่เคยมีเรื่องกัน ไม่เคยมีปัญหาเลยเลย ใช่ครับ เพราะผมว่าเป็นงานที่ทุกคนพอบรรยากาศดีไว้มันดีครับ ทุกคนก็happy มีความสุข ครับ เราพยายามพัฒนาตลอดครับพี่ เราพยายามต้องการแม้กระทั่งในเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ เราก็ต้องการพัฒนาตลอดเพื่อที่ทำให้คนดูhappy และมีความสุขที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง production ที่เราก็พยายามปรับเปลี่ยนตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้องน้ำแม้กระทั่งห้องน้ำเราก็พยายามคิดตลอดว่าเฮ้ยปีที่แล้วมีปัญหาอะไรบ้าง ห้องน้ำเพียงพอไหม แม้กระทั่งหรือเรื่องของอาหารการกินทุกอย่างเราก็ต้องพยายามดูแลให้ได้ดีที่สุดครับ ถามว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงมาจริงๆ คือเราจะพัฒนาจากจุดเดิมครับ เพื่อให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆให้มันเขาเรียกว่าให้มันยังอยู่คู่ไปเรื่อยๆ กับคำว่า Overcoat Music Fest กับความสุขให้มันอยู่คู่กันไปอะไรเงี้ยครับ Overcoat Music Festival ปีที่ 15 วันที่ 6 ธันวาที่ Jollyland Starlight Amphitheater นะครับ ก็พบกับศิลปินมากมายเลยจำได้ไม่หมดเหมือนกันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า คุณอาจจะเคยไปเที่ยวหลาย ๆ Music Fest มา แต่ถ้าคุณไม่เคยมา Overcoat เนี่ย คุณจะไม่เคยรู้เลยว่าจริง ๆ แล้วงานที่บรรยากาศดี อากาศดี vibe ดีมันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้บัตรยังไม่หมดนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสใน 7-Eleven ทุกสาขาครับ แล้วก็เจอกันวันที่ 6 ธันวาคมนี้ที่เขาค้อเพชรบูรณ์ ขอบคุณครับ